ຂາຍຊາດ ລືມຊາດ ລືມບ້ານ ລືມເມືອງ ລືມພາສາລາວ ເປັນຄົນບໍ່ດີວ່າຊັ້ນ.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ล่าสุดสาวลาวที่มาเรียนที่ไทย ทำงานที่ไทย ทำมาหากินที่ไทย พูดภาษาไทย แต่โดนคนลาวด้วยกันหาว่าลืมชาติกำเนิด ขายชาติ บอกว่าลืมชาติตัวเอง นี่แหละแนวคิดคนลาวบางคน เวลาพูดภาษาไทยก็หาว่าเราลืมชาติต้นกำเนิด ขายชาติบ้าง เป็นคนเนรคุณบ้าง ต่างๆ นานา เดี๋ยวบ่าวพรมีคลิปให้ฟัง เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆ กัน
เป็นคนลาว ทำไมไม่พูดภาษาลาว ເປັນຄົນລາວ ເປັນຫຍັງຄືໄປເວົ້າພາສາໄທ? แล้วก็มีแบบพูดว่า ขายชาติ ลืมชาติ ลืมบ้าน ลืมเมือง ลืมภาษาลาว ເປັນຄົນບໍ່ດີວ່າຊັ້ນ. การที่เราพูดภาษาไทยอะ อยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะ หนึ่งเลย นุชไปเรียนที่ไทย นุชไปเข้าเรียนที่ไทย นุชต้องไปฝึกเขียนภาษาไทย ต้องไปอ่านภาษาไทย เวลาไปเรียนต้องพูด ต้องพรีเซนต์ เข้าใจไหม เราก็อยากจะพูด อยากจะพรีเซนต์ออกมาให้มันดี อยากจะพูดให้มันคล่อง อยากจะอ่านให้มันชัดๆ อยากจะพูดให้มันชัดๆ แล้วเวลาทำคลิปออกมาเนี่ย ส่วนมากเนี่ยนะ คนที่ติดตามนุชอะจะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วเวลาพูดออกมาเนี่ย เราก็จะอยากสื่อสารออกมาให้คนฟังเข้าใจที่สุด ให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เข้าใจอะ พูดแล้วเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าด้วยว่า เฮ้ย เราทำไมต้องไปพูดภาษาเขาอะเนี่ย ขนาดเขาเป็นเจ้าของภาษา เขายังไม่พูดอะไรให้เราเลย แต่ทำไมคนลาวด้วยกันอะถึงพูดให้ด้วยกันแบบนี้อะ ถึงมาด้อยค่ากันแล้วก็ดูถูกกัน ว่าให้กันอะ ทำไมถึงยังมีความคิดล้าหลังแบบนี้อยู่อะ แล้วก็ไปอคติกับคนที่แบบพูดภาษาไทย บอกว่าเขากระแดะ เขาลืมชาติ เขาขายชาติ เฮ้ย ขายชาติแล้วกูได้กี่บาทอะ ກູໄດ້ຈັກບາດ ກູຂາຍອີ່ຫຍັງແນ່?
นี่แหละทุกคน มาทำงานที่ไทยนะ กลับไปบ้าน พูดภาษาไทย พวกมนุษย์ถ้ำเขาจะหาว่าเรานี่ขายชาติลืมต้นกำเนิด ถ้าเป็นผู้ชายเขาจะบอกบักลืมชาติ บางคนก็จะหาว่าเลไทย ໃຫ້ມຶງຍ້າຍຊື່ ຍ້າຍທີ່ຢູ່ໄປຢູ່ໄທເລີຍເດີ້. บางคนเขาก็จะดูถูกเราต่างๆ นานา คนพวกนี้เขาไม่มีการศึกษา ไม่มีความคิด สมองต่ำนะครับ แนวคิดโง่ บางคนก็เป็นเด็กก็มีนะ แต่บางทีผู้ใหญ่ก็มีที่แสดงแนวคิดแบบนี้ บางคนนี่มาว่าให้เรา แต่ใช้ภาษาไทยมาเขียนด่าเรา แต่ดูชื่อแล้วเป็นคนลาว คือคนลาวทุกคนน่ะ เขาเข้ามาทำงานที่ไทยเพื่อจะเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว การที่พูดภาษาไทยมันไม่ได้ผิดนะ ขนาดคนไทยเขายังไม่เคยดูถูกเราเลยนะ คนลาวมาทำงานที่ไทยพูดภาษาไทยไม่ชัด เขาก็ไม่ได้ว่า เวลาเราพูดลาว คุยลาวในที่ทำงาน เขาก็ไม่เคยดูถูกเรา อันนี้คือแนวคิดของคนไทย คนลาวพูดภาษาไทย แต่บอกว่าลืมชาติ ลืมกำมะพืด ลืมต้นกำเนิดตัวเอง ดูถูกกันต่างๆ นานา บางคนมาทำงานได้ดิบได้ดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะหาว่าขายบริการ ถ้าไม่ได้ตังค์ไม่ได้เงินนะครับ เขาก็จะบอกว่า ไปทำงานทำไมไม่ได้เงิน โดนหลอก โดนต้ม เนี่ย เขาก็จะหาว่าเราโง่ ถ้าเราได้ดี เขาก็จะมองว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ดี อันนี้เป็นความคิดคนลาวบางคนนะ พอเรามีตังค์มีเงินกลับบ้านไปสร้างบ้านสร้างเรือน หรือว่าให้พ่อแม่ซื้อรถซื้ออะไร เขาก็จะหาว่าเราไปทำสิ่งที่มันไม่ดี นี่แหละ ผมจึงบอกว่า เฮ้ย คนลาวบางคนนี่เขาจะเหยียดและดูถูกกันมากนะ และก็เป็นคนที่ขี้อิจฉากันมาก ดูถูกกันเองไม่พอนะ ถ้าเราบอกว่าเรามาทำงานที่ไทยได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 บุคคลเหล่านี้เขาก็จะบอกว่า กูทำที่ลาว ก็ได้เยอะเหมือนกัน ถามว่าเราได้เยอะไหม มันก็ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเราความสามารถไม่มีนะครับ หรือว่าฝีมือในการทำงานนะ เราไม่เก่ง เราก็ได้เงินเดือนน้อย เพราะเงินเดือนขั้นต่ำที่ลาวมันก็แค่ล้านกว่าหรือว่า 2 ล้าน แต่ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ เราไม่ควรดูถูกกัน เหมือนกับคนไทยเขาไม่ดูถูกกันครับนะ คนไทยไปทำงานที่นอก หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาชีพสุจริต คนไทยเขาจะไม่ดูถูกกัน นี่แหละคือแนวคิดคนไทย เขาจะมองโลกในแง่ดี หรือว่าซัพพอร์ตกันดีมาก และก็ช่วยเหลือกันดีมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะมองว่าขอแค่เราทำอาชีพสุจริต เขาจะไม่ดูถูกนะ คนลาวเราอ่ะ ถ้าได้เข้ามาทำงานที่ไทยอ่ะ ผมว่านะ คือเป็นโชควาสนาที่ดีมากนะ ขอแค่เราตั้งอกตั้งใจนะ แต่บางคนก็ไม่ได้ตังค์ ไม่ใช่ว่าเขาโดนหลอกนะ คือบางคนน่ะ เขามาเจอแสงสี เมื่อเจอความเจริญ เขาก็เที่ยวเล่น บางคนก็เก็บเงินไม่ได้ อันนี้คือสาเหตุที่เขาเก็บเงินไม่ได้ ส่วนใครที่มาแล้วตั้งใจเก็บเงินนะ ได้เยอะได้น้อย อันนี้มันแล้วแต่คน แต่ได้ทุกคนแน่นอน เพราะเงินเดือนที่ไทยขั้นต่ำวันละ 300 เป็นแม่บ้านนะ แม่บ้านคนที่ทำงานเก่งๆ นี่ บางคนวันละ 500 ถึงวันละ 600 บางคน 20,000 ก็มี คนที่เขาอดทนขยัน คนไทยเขาก็จะมองนะครับ เจ้านายหรือว่านายหน้าเขาก็จะมองว่า เฮ้ย เราขยัน เราตั้งใจทำงาน เรามีความอดทน เขาก็จะเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้เรื่อยๆ นี่คือความแตกต่าง แล้วก็คนไทยเขาจะไม่มาเม้นนะ เวลาเราทำอะไรหรือว่าต่างๆ นานา เขาจะไม่มาเม้นดูถูกเราว่า เอ้ย นะ เป็นคนลาวนะครับ เขาจะไม่ดูถูกเรา ไม่เหมือนคนลาวบางคนที่ดูถูกกันนะ เรากินเราใช้ของไทย เราดูละครไทย เราใช้สื่อไทยนะ ไทยลาวเหมือนบ้านพี่เมืองน้อง วัฒนธรรมคล้ายๆ กัน ถ้าแบบเรามองโลกแบบคนไทยเขามองอะนะ อันนี้ก็ฝากถึงคนลาวบางคน เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆ นะครับ เข้ามาในชีวิต ชีวิตเราก็จะพัฒนาตัวเองด้วย อย่าดูถูกกันนะครับ ถ้าดูถูกกันแล้ว มันทำให้ชีวิตเราสูงขึ้นไหม ไม่นะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตเราต่ำลง เพราะเราคอยแต่ดูถูกคนอื่น เราไม่ได้พัฒนาตัวเราเอง เหมือนประเทศไทยเห็นไหม เขาจะไม่ได้มองกันนะ เขาจะไม่สนใจกัน ต่างคนต่างพัฒนา ต่างคนต่างทำมาหากิน คนไทยเขาจะไม่สุงสิงกันนะ แต่ทำไมเวลาเกิดวิกฤตคนไทยถึงรักใคร่และช่วยเหลือกัน นี่คือความคิดและแนวคิดของชาวไทย เพราะอะไร เพราะว่าเขามีการศึกษา มีการอบรมนะครับ ไม่สนใจเรื่องคนอื่น สนใจแต่เรื่องตัวเอง พัฒนาตัวเอง ถึงเวลานะครับ คนชาติเดียวกันต้องคอยช่วยเหลือกัน ไม่ดูถูกกัน อันนี้คือแนวคิดของชาวไทย อันนี้ก็ฝากถึงคนลาวมนุษย์ถ้ำบางคนที่คอยแต่ดูถูกนะครับ นะ เม้นแซะกันต่างๆนานานะครับ มันไม่ทำให้ชีวิตเราสูงกว่าคนอื่นนะครับ มันจะทำให้เราต่ำลงเรื่อยๆ